สวัสดีนะครับ ก็วันนี้ก็ ประจำวันที่ สิบ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์เนาะก็มีทั้ง ลาวทั้งนอยนะครับ วันนี้นะ สองชุดนะครับ จุดธูปมัดรวมเลยทีเดียวนะฮะ จะได้เฮงๆปังๆกันนะครับ ตอนนี้จุดก็ธูปก็ออกมาแล้วนะครับ ตัวแรก สองหรือสามเดี๋ยวรอลุ้นกัน นะครับผมสองหรือสามไม่แน่ใจ นะครับ เดี๋ยวลองมารอลุ้นกันนะ นะครับผม ก็ภาพรวม วันนี้ก็ขอเฮงๆปังๆนะครับนะ ทั้งแตกทั้งนอยแตกทั้งลาวเลยวันนี้ อัดกันหน่อย เอาคืนเมื่อวานหน่อย <laughs> นะครับ เมื่อวานก็ตบท้าย ลาวสามัคคีคืนได้มาหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ยังโอเคไม่เจ็บหนักเท่าไหร่ เนาะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับผมตัวแรกออกมาแล้วครับ สาม นะครับผมสามนะครับ นะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะ ครับมาเต็มตัวแล้วนะครับสามนะครับ นะ เดี๋ยวรออีกสองตัวเนาะ อันนี้เป็นอ่า ลาวบวกนอยนะครับ วันนี้คืนนี้นะครับนะ เย็นนี้แหละนะ เฮงๆรวยๆแตกๆกันเลย เอาแตกๆเลยนะครับ ตายายนะครับ เอาแตกๆเลยนะ เอาคืนซะหน่อยเนาะเมื่อวานก็ ดีนะสุดท้ายมาตีตื้นได้ทันตายายเมตตาอยู่ ก็ให้ได้สองตัวคืนมาเนาะเมื่อคืน นะครับ ก็ยังพอพอโอเคอยู่นะครับ เพราะไปไปลุ้นนอยหนักนะแต่ไปออกลาวสามัคคี นะครับ ลาวลาวลาวสามเด้งลาวมัดรวมเนี่ยไม่ไม่มีเลย นะครับ สุดท้ายมาไปเจอไปโดนตรงลาวสามัคคีก็ วันนี้ก็มาลาวอีกนะครับผม นะ แต่ยายให้มาที่ลาวอีกนะวันนี้นะ ตัวที่สองเห็นหัวมาแล้วนะครับ ทุกคนเดาออกน่าจะเดาออกอยู่แล้วล่ะตัวที่สองเนาะ หัวมาแล้วนะฮะ นี่ครับ สาธุสาธุสาธุ ตายาย ลาวกับนอยวันนี้ให้แตกนะครับ ตายายนะ ลูกหลานก็จะได้ ร่วมสมทบกันนะครับนะทำบุญวันพระที่ยี่สิบสี่ที่จะถึงนะครับผมนะ ให้แตกสัก สามสี่ห้าเด้งเหมือนวันก่อนนะวันก่อนนี้ล่อไปห้าเด้งเลยนะครับ ตายาย วันนี้ก็เอาสักสามสี่ห้าเด้งเหมือนเดิมนะครับทั้งลาวทั้งนอยเลยนะครับเอาทุกชุดเลยนะครับผม นะลูกหลานจะได้ร่วมกันทำบุญวันที่ยี่สิบสี่นี้นะวันพระใหญ่เนาะ นะครับ นะครับ ตัวที่สองมาแล้วนะครับ นี่ตัวที่สองออกมาเต็มตัวแล้วนะครับผม ครับ เดี๋ยวมารอลุ้นตัวสุดท้ายกันนะครับ นะว่าจะเป็นตัวไหน ไม่เดาไม่เดาวันนี้ไม่ขอเดานะเดี๋ยวรอเราดูเลขธูปดีกว่าว่าเป็นตัวไหน นะครับผมแต่ใจอะคิดไว้นะแต่ไม่ขอพูด นะครับไม่ขอเดา นะครับไม่ขอเดาดูซิจะออกมาตรงกับใจไหม นะครับผม มาแล้วนะครับตัวสุดท้าย นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นตอนจบทั้งหมดกันนะครับ ครับครบแล้วนะครับนะ เห็นเลยนี่จะจะชัดเจนนะครับตายายทั้งตาทั้งยายให้มาแล้วนะครับผม เฮงๆรวยๆนะครับทั้งนอยทั้งลาววันนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ